เสื้อสวยๆรับซัมเมอร์มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อผ้าพื้นลักษณะ แบบผ้าชีฟองนะคะ คุณลูกค้าเป็นงานปักขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ ทุกตำแหน่งทุกขนาดของทุกสี จะปักที่ตำแหน่งเดียวกันค่ะ ดีไซน์ทรงแขนสั้น ดีไซน์แบบคุมช่วงแขนนะคะ คุณลูกค้า ทรงคอนะคะ เป็นทรงคอกลมค่ะ ปักแบบเลาะเชิงสไตล์ scallop อะค่ะ คุณลูกค้า นะคะ กันนะคะ แม้กระทั่งชายแขนนะคะ เป็นงานปักรอบ ตัวเลยค่ะ คุณลูกค้า มีซับในสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ เป็นผ้าชีฟองค่ะ เพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S อก 36 นะคะ คุณลูกค้า เพนนีอกจริง 33 นะคะ สะโพกของเสื้ออยู่ที่ 40 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 22 ถึง 22 ครึ่งนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด 5 ขนาดนะคะ 38 40 42 44 และ 46 นะคะ อย่างถ้าคุณลูกค้าอก 44 ถามว่าสะโพกเท่าไหร่ใช่ไหมคะ สะโพกจะอยู่ที่ 48 เลยค่ะ ความยาวประมาณที่ 25 นิ้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ช่วงแขนก็จะยาวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ จะคุมช่วงต้นแขนทั้งหมดให้จนถึงข้อศอกอะค่ะ คุณลูกค้า มี 3 สีนะคะ สักครู่นะคะ งานสวยแบบนานๆจะออกงาน เสื้อรุ่นนี้สามารถใส่ออกงานได้เลยนะคะ คุณลูกค้า งานปักได้สีออก ครีมอะค่ะ ขาวครีมอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีกรมหรือสีน้ำเงินนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะตำแหน่งงานปักจะตรงกันหมดนะคะ ขนาดอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะ ทรงแขนเนี่ยพอเวลาเราใส่ก็จะกางออกปิดต้นแขนให้นะคะ ช่วยพรางช่วงต้นแขนได้ดีอะค่ะ งานปักละเอียดอะค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ เนื้อผ้าก็ใส่สบายด้วยค่ะ คุณลูกค้าระบายอากาศได้ดีนะคะ ผ้าไม่ได้หนานะคะ เนื้อใส่สบายๆนะคะ งานตัดจะเป็นลักษณะแบบตัดต่อช่วงผ้าด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้าง ด้านข้างก็มีงานปักนะคะ ด้านหลัง เราก็ยังมีงานปักให้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้สีแดงเลือดหมูนะคะ คุณลูกค้า สีแดงเลือดหมูนะคะ ไซส์ยังมีครบนะคะ แต่เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ คุณลูกค้า เริ่มที่ไซส์ 38 40 42 44 และ 46 สีแดงเลือดหมูนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ สงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ เพนนีมาตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เองเลยนะคะ คุณลูกค้า น้อมรับทุกออเดอร์นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ กับ PENNY CLOTH 888 นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย มีความสุขค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ